ใจนางใจนางใจนางกันต่อกับท่านผอเลยแล้วกันนะครับท่านผอสมศักดิ์ครับ
รอบนี้จะเป็นรอบของของท่านพอสมศักดิ์อยู่นะครับ รอบต่อไปครับ แม่ม่อมใจประสงค์นะครับกับพ่อย่อ เดี๋ยวจัดให้ครับ
ใจนางมันดังทางรถช่างคนเหลือจากทะเลจะปวดใจจังมาช้ำชอบใจจริงเจอผู้หญิงรวยเร ใจนางคล้ายดังรถเมล์รักง่ายหน่อยเทไม่เห็นจริงหรือว่านุ่มสวยเล่นรักโดยยิ่งใจจริงอยู่ในโนนางใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกลักลักลักจนยังแบนและกระบึกคงไม่ถึงปลายทางแกล้งบนถนนใจของนางแซงมาตลอดกาลให้ตรงได้เพราะพี่ก็พลิกหงายท้องความไปด้วยใจอ่อนหญิงเร่ร่อนยิ่งไปแม้ใจเจ้าตรงอยู่ดงละของป่าสวนถึงจะอยากจนนะบนถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลขอชวนสิ้นลมไม่ขอห่างขอกอดดวงใจแนบไว้ทุกอย่างให้นางจนสิ้นลมปราณ ขอบพระคุณท่านผอด้วยแล้วกันนะครับเหมามาสามรอบกันเลยทีเดียวนะครับ
ต่อไปครับ แม่ม่อมไทยประสงค์ครับสองรอบพร้อมกับพ่อพ่อยอดอาสวรรค์อีกหนึ่งรอบเป็นสามรอบครับในเพลงที่ว่าย้อนยุค
อ่า
ย้อนยุคครับแม่ม่อมไทยประสงค์กับพ่อยอดครับ แม่ม่อมในสองรอบพ่อยอดอีกหนึ่งรอบเป็นสามรอบนะครับ
ครับ แม่ม่อมจะเอาเพลงอะไรฮะ
ย้อนยุคครับเพลงอะไรก็เป็นย้อนยุค
อ๋อเป็นย้อนยุค
อ่าย้อนยุคกันแล้วกัน
เนาะ อย่าเพิ่งออกไป แม่ม่อมกับพ่อยอด
มาครับมาสนุกสนานกัน
เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพระเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นแล้วไปเดินเต้นตามกันนา แสนสุขใจละนักบนลำควายควายกว่าและเล็บยา กันกบร้องกบกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องกลางเมื่อเวลาฝนพลำ ร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วกันนะครับ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะคำลมทุกลำพัดช่วยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำมาอยู่ลำมาประโล
ยังเป็นรอบของแม่ม่อมใจประสงค์กับพ่อยอดอยู่นะครับ
นกกระยางละอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูน้ำลอยนี่ตัวหอยโขงลำฝั่งลำประดุงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองมาเรื่องรองและข่าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นละทัดไทยนั่นยังนั่นไทยโยกยอฟังเพลงบอกไทยสีซองฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจบองทลายนวลเนื้อทองมังขี่ลักไปชมทุ่ง คงสุขคงสันมาทั้งพัดยันลุงมาแต่ละจังหวัดลันลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามคันนา ผ่านไปหนึ่งรอบ
ขอบคุณแม่ยาครับขอบคุณพ่อยอดคุณ
อ้าว
พ่อแม่ม่อมครับ
ต่อ
จัดให้ครับจัดให้
อ่ะ จัดไปแล้วกันสลับ แม่มอบกับพ่อยอดนะครับเหมามาสามรอบกราบขอบคุณด้วยกันเลยนะ เรียนจบกับไปทำงานคุณเดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอดก่อนเขาก็ป่าสีเหล่าเขาไปแบกฟืน เอาพักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านกับเสียงปืน พอตกเย็นแล้วครับลงกลางคืนกลับมาแบกฟืนเอาไปไว้สูงไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยแม่ใจจะหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจอยู่จนร่างกายมือไม้ดังการอดทนมานานมาเป็นเวลาช้านานบอกเขาให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นชื่อว่าจะเผาทาน สองรอบผ่านไป
รอบนี้ยังมีของแม่ม่อมอยู่นะครับ
ครับ แม่มอบแล้วก็พ่อยอดนะ เรียนจบกับไปทำงานคุณเรียนเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอดก่อนเขาเข้าป่าสีเหล่าเขาไปแบกฟืน เอาพักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านกับเสียงปืน พอตกเย็นแล้วครับลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยไม่ไกลถ้าหากบอกคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจ